เดี๋ยวเจอฟ้องมาบอกซวย
อันนี้หน้าพี่ อันนี้เลยเอาเรื่องเริ่มนี้เรื่องนี้เลย ความคืบหน้าล่าสุด เจ้าของ Rolls-Royce เป็นหญิงชาวจีนวัย 21 ปี อายุ 21 นะเว้ย แล้วตอนแรกที่ชาวเน็ตบอกว่า เฮ้ย ไอ้กระบะมึงตายแน่ มึงไปซิ่งจี้ท้ายเขา มึงจ่ายค่าซ่อมทุนประกันไม่ไหวแน่ มึงหมดตัวแน่ใช่ป่ะ เพราะมันราคาตั้ง 34 ล้าน
ใช่พี่
สุดท้ายเขาบอกว่าคนขับรถอ่ะ เป็นผู้หญิงชาวจีน ซึ่งก็ตีความว่าเป็นเจ้าของรถใช่ป่ะเขาลงมาเนี่ยเขาพูดก่อนเลย หวังปี้เจ้าเจ้าเจ้า ชื่ออะไรไม่อะไรเขาพูดว่าอะไรนะ
เขาพูดว่า มังซีโซซื่อเกเหล่ากาย
ใช่ไอ้นั่นก็
ลายสีสีลายปีเองเอง
ไอ้นั่นไอ้คนที่มาด้วยคนนึงก็เลยบอก เอามันไปประหาร หวังเจ้ามาหั่นกูจะไปเยี่ยวเรียกทำไม
อันนี้กันเจ้า
เออ
เออ
ใช่ไหมไม่ใช่มีผู้หญิงขับนะ
อืม
ก็ บอกว่า ตัวเองอ่ะเบรกกระทันหัน พูดงี้เลย ประกันก็ไม่เรียก เพราะมันเรียกก็โทรไป เรียกโทรไปนี้ฮาว นั่นบอก
บอกไม่หนีไม่หนียังอยู่
ก็คุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ ประกันก็เลยแบบ ไม่รู้จะมายังไง ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
ประกันนี่งงเลยอ่ะบอกไอ้ ว่าโทรมาหนีเห่า ห้องห้องเลยอ่ะไอ้นั่นก็เลยห้องห้องบักบักนะนึกว่าหมาโทรมาไงก็เลยวาง
ตั บไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่ คือไม่เรียกด้วยประกันอ่ะ แล้วก็บอกว่าตัวเองอะผิด แล้วสุดท้ายก็เคลียร์เว้ย แล้วก็บอกว่า
อ๋อเขาไม่เรียกครับ
ไม่เรียกเลย ตำรวจก็ไม่เรียก ประกันก็ไม่เรียก แล้วบอกว่าให้รถกระบะเนี่ยเขาไปซ่อมของคุณซะ ไม่รู้มันพูดไง มันพูดไงวะ ตอนบอกให้ไปซ่อมของคุณซะ
ไม่ให้ดู
เป็นภาษาจีนน่ะ ให้ไปซ่อมของคุณซะ
ไอ้สองของคุณครับ
ประมาณนั้นไอ้ทำมืออย่างเงี้ยทำมืออย่างเงี้ย
ไล่ไล่
บอกว่า no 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 problem
ไม่โนหัวไม่ได้โขกอย่างเงี้ย
no no problem don't worry ก็พูดแบบจีนผสมอังกฤษอะ don't worry แล้วก็ I am go to China Town ก็จะบอกว่าจะไป
เยาวราชไปเยาวราช
ไปเยาวราชจะไป
ไม่ชัยนาท
ก็ มันแปลกก็คือกระบะอุ้ย กำลังจะไปน้ำตกสาริกาเลย
ทำไมต้องไปน้ำตกสาริกา
ไปเขื่อนไปเขื่อนไปเขื่อนชลประทาน
จะพาลูกไปเล่นน้ำแต่ว่ารีบไงอุ้ยชิบหายแล้วชนรถหรู ไม่เป็นไร เฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องซ่อมแยกย้ายกัน
จบ
เอา
จบเลย
ทีนี้เขางงเลยนะ
รีบจบไงจะได้
รถก็มูลค่าตั้งแล้วเขาเปิดราคาค่าซ่อมมาเด่นเขาบอกว่าไงนะ
ไม่โดนปรับไง
part มันเท่าไหร่นะ ไฟเท่าไหร่ไฟอ่ะ
ไม่รู้ดูแต่ราคารถ
ไฟเนี่ยคู่ละ300,000ข้างละ300,000นะสองข้างก็600,000
อืม
กันชนก็เป็นแสน
ส่วนกูคุยอะไรกูก็ดูอย่างนี้
ไอเนี่ยไอแชสซีอะไรถ้าถึงตัวถังอะไรมันซ่อมไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่หมดอะเซนเซอร์อีก มันจะมีพวกเซนเซอร์ไงรถหรูอะใช่ปะล่ะ
จำได้ว่าแบบแค่
บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปเคลียร์เองมัน
สมัยมามาริโอโดนยิงกระจกรถอะมอปอเช่หรืออะไรทักอย่าง
แปลก บอเจ้
กระจก
อันนั้นรถเก่าอันนั้นรถคลาสสิกด้วยรถเก่าแต่ว่า
แค่กระจกรถก็ 30,000แล้วนะ ก็ใช่ไงแต่นะแค่กระจกรถก็30,000แล้วไง
อันเนี้ย โรสลอยโค้ดพรมเขาเลยได้ชื่อเป็นพรมบินได้เป็นรุ่นใหม่นะเว้ย
ลองคิดดูอันนี้
ไม่ติดใจเอาความสีพิเศษด้วย ไม่ติดใจเอาความทีเนี้ยเขาเริ่มงงแล้วเอ๊ะ ทำไมจีนคนจีนแล้วอายุแค่21รวยขนาดนี้แต่ไม่ติดใจเอาความด้วย
ก็แปลกๆนะ
แน่ แปลกไหมเด็ดหรือว่าเขาจะรีบไปเยาวราช
นี่กำลังจะพูดอยู่รอปิดคลิปเดี๋ยวโดนฟ้อง
ก็เป็นเรื่องของเขานะครับ เราไม่ควรไปยุ่ง ใช่ไหมครั้ง
ใช่แล้วพี่
เป็นเรื่องของเขา เราก็เป็นชาวเน็ตไงวิพากษ์วิจารณ์กันแอบมองกล้องไอ้เหี้ยแดงๆอยู่ว่า <laughs> เป็นเรื่องของเขานะเดี๋ยวนะ